ตอนนี้เรือดูดอีกแล้ว วันนี้วันที่ 18 กุมภาพันธ์ พ.ศ. 2565 เวลา 14 นาฬิกาหรือ บ่าย 2 โมงครึ่ง ตอนนี้เรือดูดอีกแล้วนะครับ วันนี้วันที่ 19 กุมภาพันธ์ พ.ศ. 2565 ในเวลา 10 โมง 37 นาที 38 นาทีนะครับ
นั่นคือเรือดูดทราย ที่ทำความเสียหายก็คือเนี่ย จะดูดทรายแล้วก็ถมฝั่งพื้นที่ตัวเอง และทางนี้ก็น้ำก็เซาะฝั่งนี้มาเรื่อย และมีเรือเข้ามาขุดจุดนี้ด้วย เนี่ยที่เดิมก็คือตรงเกาะนะครับ นี่เข้ามาเป็น ถ้าคิดเป็นเนื้อที่ก็ประมาณสัก
10 ไร่
เกือบ10 ไร่แล้วเนี่ย
ถ้าแนวลำน้ำเดิมคือแนวต้นไผ่
ใช่
แนวกอไผ่ฝั่งนู้น แล้วก็ดูดเอาทรายมาถมขยายพื้นที่
โอเค
น้ำก็เปลี่ยนทิศมา
ที่บอกว่าสั่งให้หยุดกี่วันนะ สั่งให้หยุด15 วัน